ป่วยกันยกห้องแล้วฉันจะไปสอนให้ใครเนี่ย
มาเลยครับก็มาเลยครับ
บ้าเนี่ย
เดี๋ยวนี่มันกี่โมงแล้วไปวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบ
ไม่รู้ซะแล้วนี่ลูกใคร ไอ้พวกป๊อตเฮ้ย
ป๊อตจริงลูกพี่ เราเดินแบบเท่ๆไปห้องเรียนดีกว่า
อืมเท่ๆของเราก็ต้องเดินอย่างนี้นะ วันหลัง
ชินจังจังท่อเหล่ท่อ
โอ้ลูกพี่ลูกพี่เป็นอะไรพี่โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่าจะเจ็บนะล้มจนพุงปลิ้นขนาดเนี้ย
ฝากไว้ก่อนนะฟ้าฟ้า อุ้ย
ลูกพี่ลูกพี่ผมว่าเราต้องรีบไปเข้าห้องเรียนดีกว่าไหม
อะไรอ่ะนี่เองก็ป๊อตเหรอ แค่อ่อนดังเองกลัวอะไร
ไม่ใช่ลูกผมปวดท้องผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเจอกันที่ห้องเรียนไปแล้ว
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคัดลายมือการคัดลายมือมีหลักการดังนี้ต้องนั่งหลัง นั่นนั่นอะไรนะผมทำไมไม่รัด เธอมาเรียนหรือมาเดินแฟชั่นฮะกลุ้มใจกับเด็กพวกนี้ แล้วใครมาเขียนเนี่ย มันลบไม่ออกเวรไปไหนแท่งเธอเป็นเวรใช่ไหมไป ออกไหม
ไม่ออก
ไปนั่ง ไม่เขียนก็ได้
ทำไมวันนี้ฮาริมาสายจังอะ
เออนั่นดิก็รู้อยู่นี่ว่าครูมนเขาไม่ชอบคนมาสายอ่ะ พวกนายลืมไปแล้วหรือไงว่าฮาริเป็นครูอะ
อุ้ย บอกแล้วไงว่าห้ามคุยกันในวิชาครูไม่งั้นครูจะเชิญผู้ปกครอง เตือนครั้งที่หนึ่ง การคัดลายมือนะคะต้องจับดินสอหรือปากกาให้ถูกต้องดินสอหรือปากกาต้องอยู่ในนิ้วหัวแม่มือเดี๋ยวนี่มันกี่โมงแล้ว นึกอยากมาเวลาไหนเธอก็มาเหรอ เข้าห้องก็ไม่ขออนุญาตไปวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบ ยังอีก ไปสองรอบช้านะ
ไม่รู้ซะแล้วนี่ลูกใคร
ครูคนนี้นี่มันร้ายจริงๆเลยขนาดลูกเราเรายังไม่เคยตีเลย เดี๋ยวต้องเคลียร์สักหน่อยละ
เบอร์ใครเนี่ย
ฮัลโหลสวัสดีครับผมผู้ปกครองของฮาริสนะครับผม อ่าผมได้ข่าวมาว่าอ่าฮาริสเนี่ยมาสายแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยครูทำโทษถึงกับต้องให้ไปวิ่งรอบสนามเลยเหรอครับครูรู้ไหมว่าตอนนี้อากาศมันร้อนแค่ไหนให้เด็กไปวิ่งแบบนั้น
คุณคุณพ่อใจเย็นๆก่อนนะคะ ฟังก่อนนะคะอ่าไม่ใช่ฮาริสแค่มาสายนะคะ การบ้านเขาก็ไม่ทำส่ง งานที่ให้ทำเขาก็ไม่ทำอะค่ะ
อ้าวอันนั้นมันก็เรื่องของครูครูต้องดูแลเอาใจใส่เด็กนักเรียนสิอย่างเงี้ยถ้าครูเอาใจใส่ไม่ได้ครูก็ต้องหันมาดูตัวเราเองด้วยว่าเราบกพร่องตรงไหนหรือเปล่าคือแบบนี้ผมไม่โอเคนะครูรู้ไหมว่าแต่ละเทอมเนี่ยผมบริจาคเงินให้โรงเรียนมากขนาดไหนถ้าครูยังเป็นอย่างนี้อีกเนี่ยเรื่องจะถึงผอนะครับผมไม่ยอมนะครับมาทำลูกผมเตรียมหางานใหม่ได้เลยเตรียมหางานใหม่ได้เลยเตรียมหางานใหม่ได้เลย ปัญหาเยอะจริงๆ
เดี๋ยวก่อนค่ะผู้ปกครองฟังก่อนนะคะ ตายละรีบวางไปไหนเนี่ยฉันก็ต้องหางานใหม่เลยเหรอ ฉันจะทำไงเนี่ย
เราได้ขนมมาใหม่ ลองชิมกันไหมเพื่อนนี่มันขนมหายากนี่หว่า
นี่มันขนมใหม่ที่หายากใช่ปะขอลองกินหน่อยได้ปะว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่า
พี่ชิมเลยชิมเลย
เอาไปเอาไปเอาไปมากินกินกิน อืมอร่อยจริงอ่ะงั้นขอเลยได้ปะ
เฮ้ยไม่ได้นี่ไม่ใช่ของนายนะกว่าเราจะหาซื้อได้
เอาไปไป
เฮ้ย โอ้โหหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
ขอโทษสะพานไปเถอะมาเข้าเกมเลย ลากหัวคมคม ดาก้าเข้ามายังเนี่ยดาก้าเร็วๆยิงเลยปังปังปังเออไม่ตายไม่ตายลบลบลบ
เฮ้ยอับดุลเล่นดีๆดิ
เนี่ยดีสุดเลยเนี่ย เฮ้ยดาก้าทำอะไรดาก้าดาก้าทำอะไร ปังปังสวยอย่างนี้แหละครับ
สวยอับดุล
สวยแล้วครับหล่อครับ
ฮะ สงสัยกินยาลืมขยับขวดแน่เลยอ่ะ
ไม่ลืมกำลังลากหัวอยู่
เฮ้ยอาร์ตคิดโมเดลธุรกิจออกแล้วป่ะ
โมเดลอะไรเหรอครับลูกพี่ผมขอต่อด้วยดิ
ต่ออะไร
ต่อโมเดลกันดั้ม
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โมเดลกันดั้มเดี๋ยวจะสร้างห้องเกมลับอ่ะที่พวกนั้นอ่ะต้องมาต่อคิวเล่นกันแน่ๆแล้วเราก็จะได้ตังค์ไง
อุ้ย เออแต่ว่าถ้าครูจับได้นี่ซวยนะ
แล้วจะเอาไหมอ่ะเงินอ่ะ
โอ้เอาครับเอาครับ เออมีห้องข้างล่างนี่ที่ไม่มีใครเข้าไปใช้เลยเราสามารถสร้างห้องเกมในนั้นได้
เออดีเลยรวยรวยรวยแน่
ยอดยอดได้เรารวยกันแล้ว ปลอดภัยครับลูกพี่
เร็วๆไปดิ จังอ่ะ
โอ้มาช่วยยกมาสิมันหนัก
เอ้าเงินก็ออกเออก็ต้องออกแรงดิเงินจะได้แบ่งกันเอาเปล่า
เอาเอา
อย่าบ่นมา
มันหนัก
อ่ะกล่องใหญ่วางงั้นเลย
โอเค
เออ ข้างๆกันในกล่องเล็กอ่ะเออ ไฟก็แล้วแต่เลยวางไหนก็ได้
เฮ้ยลูกพี่มันเหลืออีกเส้นหนึ่งอ่ะเอาไว้ไหนดีอ่ะอ๋อรู้ละ
เอ้ย ไม่ใช่ค่ะคุณครูมาไป เดี๋ยวหักตังค์น่ะ
โอ้โห ลูกพี่อันนี้มันใหม่ล่าสุดเลยนี่
อืมเอาไปวางไปดีๆน่ะเพราะนั้นมันไม่
เอาวางนอนเลยไหม
เฮ้ยวางแนวตั้งดิวางดี
ๆโอเคโอเค โอ้โห
ๆดีๆนะ
ขนาดจอยังสวยเลยอ่ะ โอ้โห นี่มันจอยสองสีนี่หว่าลูกพี่
ดูกล่องกล่องสีมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเออวางดีๆนะ ดีดีดีๆเบาเบาเบา เออ ตลกเหรอ
มันดูจริง
เออว่ะดูดจริงด้วย
เรียบร้อยแล้วรุ่นพี่
ไป โอ้
ยิงไปดิ
โอ้ย
ยิง
ไม่ได้หรอก สวนครับ สวน
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
เฮ้ย โอ้โห ห้องนี้มีเกมให้เล่นด้วยเหรอเนี่ย
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง นี่เป็นห้องเกมลับที่เราสร้างมาให้พวกนายเล่นเลยนะ
ถ้านายอยากเล่นอะแวะมาได้ตลอดนะราคาเองยิ่งมาเยอะยิ่งลดราคาให้
โอ้ มี Nintendo Switch ด้วย อุ้ย โอ้โห PlayStation ไฟ My God
อย่าดังนะ
อ๋อโทษที โทษที โอ้โห พวกนายนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนี่หว่า วิอันนี้อะไรเนี่ยอาร์เซนอลกับเชลซีเหรอโห อย่างนี้ต้องไปบอกเพื่อนๆมาเล่นมั่งแล้วแหละ
มาอาร์ต หลอกได้คนหนึ่งแล้วเว้ย
ยอดยอด
ไปแน่รวย
การเขียนย่อความคือการนำใจความที่สำคัญของเรื่องให้มาอ่านเป็นบทความ
โห อย่างนี้ต้องไปบอกเพื่อนๆมาเล่นมั่งแล้วแหละ เออครูครับ
อะไร
ปวดท้องอะครับ
ไปไปไป ได้ถึงไหนเนี่ย การนำใจความที่สำคัญนะคะอะไรอีก
ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหมครับ
รีบไปรีบมานะ
ครับ
ผมเลยครับ
อะไร
ผมปวดฉี่
เฮ้ยไปไปไป อะไรกันอีกเนี่ย
ไปไปด้วยค่ะ
ไปไปรีบมานะ ไปไปเลยไปเลย เสียสมาธิจริงๆฉันสอนถึงไหนแล้วเนี่ย คำขวัญของคำขวัญหมายถึง
ครูครับครูครับ
อะไรอีก
เข้าน้ำครับปวดท้องครับ
อาจารย์ครับขอเข้าน้ำครับปวดท้องกันครับ
ขอเข้าน้ำนะครับ
ไปไปไป
พอดีปวดท้องครับ
เร็วเร็ว ใครจะไปอีกไหมไปก็ก่อนเลย เขียนให้ตรงจุดหมาย
ขอห้องน้ำได้ไหมครับ
ป่วยกันยกห้องแล้วฉันจะไปสอนให้ใครเนี่ย เหนื่อยจัง
ส่วนหนูค่ะ
ว้าวว้าวว้าวเธอมาอยู่ข้างหลังฉันได้ไง
หนูหายังลบค่ะ
มามามาเดี๋ยวฉันช่วยหา อ้าวนี่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะอันนี้กบเหล่าค่ะ
อ้าวฉันดูผิดอ่ะเอาไปเถอะไปเถอะไปเถอะไหนๆก็หาแล้วไป ไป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 นั่งที่ฉันสอนเธอคนเดียวก็ได้
เฮ้ย
นั่ง
อยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้ว รอโคตรตั้งตารอมานานแล้ว
ตังครับตังตังครับ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอ้ยนี่นี่เลยเข้าเลยเข้าเลยเนี่ยเนี่ยกำลังเล่น
สองคนน่ะ
มามาจากกันเร็ว
สอน ตังครับ
ไหน เปิดดิ เปิดไป
ครับขนมไหมครับขนมไหมครับ
ตังครับตัง
พี่ครับขนมไหมครับพี่ครับ
ยิงเลยยิงเลยไอ้ดาการ์ไปปิดตัวดิ มาดิครับก็มาดิครับเข้ามา
โอ้ยเอาแล้วเอาเอาแล้ว
กินน้ำไหมครับมีใครซื้อน้ำไหมครับมีจะซื้อน้ำไหมครับซื้อน้ำไหมครับซื้อน้ำไหมครับยี่สิบบาทครับ
โอ้ตั้งยี่สิบเลยเหรอ ก็ได้ก็ได้
ซื้อน้ำไหมครับซื้อน้ำไหมครับ โอ้ครับ ซื้อน้ำไหมครับซื้อน้ำไหมครับซื้อน้ำไหมครับยี่สิบครับ
ไงเลมอนเอาไงเลมอนเลมอนเอาไงเมื่อไหร่เลมอนเลมอนเมื่อไหร่เลมอน
ล่างล่างขอเล่นนี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นานแล้ว
แป๊บนึง
นานกันไปแล้ว
เล่นเลย
ของมันแพงน่ะถ้าพังปรับสามพันน่ะไปเก็บไป ใช้ได้อยู่เปล่า
ใช้ได้อยู่ไม่เป็นไร เออจะเล่นกันเล่นเลย
ตั้งนานไม่ให้
พังปรับสามพันน่ะ
โอ้คนจะเล่นโอ้โห จังหวะนี้
โอ้ย กี่บาทเนี่ย
ลูกพี่ทำไมได้เงินเยอะจังเลย
ตังค์ไงที่ขายของอ่ะ
นี่ไงอยู่ในนี้นะ
เยอะจังวะ
โอ้ลูกพี่
อุ้ย
มีส่วนหนึ่งให้ผมไหมอ่ะ
เอาส่วนแบ่งเหรอเอาไปยี่สิบเอาไปยี่สิบไป
โอ้ทำไมได้น้อยจังเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยบ่นไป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 
วันนี้ครูมีข่าวดีมาบอก วันนี้ครูจะให้เล่นเกม
ครูรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอครับ
เรื่องอะไร
เออเปล่าครับเปล่าเปล่า
เป็นเกมทายภาษาอังกฤษ นี่พวกเธอ หน้าเธอเหมือนซอมบี้กันจังเลยเนี่ย เพิ่งพักทานข้าวเองนะเนี่ย แรงหายไปไหนกันหมด คำที่มาจากภาษาอังกฤษ มีดังต่อไปนี้ กิโลเมตรใช้คำว่ากิโล ใช่ไหม ไมโครเวฟใช้คำว่าเวฟใช่ไหม ฟุตบอลใช้คำว่าบอลใช่ไหม
หิวข้าวมากข้าวจัดเลย
มอไซค์ใช้คำว่ามอไซค์ใช่ไหม เด็กเป็นอะไรกันหมดเนี่ย ทำไมวันนี้เงียบจัง มีนักเรียนปะเนี่ย เอ้า ตายแล้วหายไปไหนกันหมด อยู่ห้องนี้หรือเปล่านะ ไม่มี มันอยู่ไหนของมันเนี่ย อยู่ไหนกันหมดเนี่ย หยุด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  เสียงดังมากเลย ใครเป็นคนทำห้องนี้
แล้วไงอะครับ
งั้นพรุ่งนี้ครูขอเชิญผู้ปกครองเธอมาด้วยนะ
ได้เลยครับ
ไปไปไปตามครูมาเลย หัวฉี่กันทั้งห้อง เร็วๆ ผู้ปกครองคะฮาริสทำผิดและโดนตักเตือนมาหลายรอบแล้ว
พอครับครู ผมเพิ่งจะบริจาคเงินให้โรงเรียนไปหนึ่งแสนบาทคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ อีกอย่างผอ.ก็รับทราบเรื่องนี้แล้ว เพราะฉะนั้นครูไม่ต้องพูดอะไรแล้วไปลูกไป
ขอบคุณครับพ่อ
ไม่ต้องไปสนใจ พอเคลียร์ให้เรียบร้อย
ขอบคุณครับพ่อ
ก็ไปเข้าเรียนตามปกติแหละ มีปัญหาอะไรก็มาบอกพ่อ
พี่ พี่
อ้าว นี่ใครอ่ะ
ลูกน้องผมเองพ่อ
อ่ะโอเคดีมากไป
โอ
ไม่ต้องไปส้นใจ
สุดยอดเลยลูกพี่คุณครูทำอะไรลูกก็ได้
ถ้าครูว่าอะไรอีกอ่ะก็บอกพ่อรู้ไหม
ครับ
ไม่ต้องมาสนใจ
บอกแล้วพ่อมันรวย
โอ้ยพูดดังขนาดนี้เดี๋ยวก็โดนหรอก
เออมา
เกาะพ่อกิน
อุ้ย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 
โอ้ อา
ซุ่มซ่ามจัง พ่อแหล่ท่อ พ่อแหล่ท่อ
Action
อุ้ยหลังอ่ะ
ซุ่มซ่ามจัง พ่อแหล่ท่อ
สี่ action เจ็บ
โอ้ยหลังอ่ะ
ซุ่มซ่ามจัง พ่อแหล่ท่อ น่าจะเจ็บนะ ล้มจงพุงปิ้งขนาดเนี้ย
Action
น่าจะเจ็บนะ ล้มจงพุง
Action
น่าจะเจ็บนะ ล้มจงพุงปริ้งขนาดเนี้ย
การใช้ลายมือนะคะ ต้องจับดินสอหรือปากกาให้ถูกต้อง โอ้ย เดี๋ยวมาช้าจังเลย ยังอีกดูเสื้อผ้าเธอที่เนี่ย
ไม่รู้สารพ่อใครไม่รู้สารพ่อใคร
นี่นี่
อันนี้ร้านเกมร้านเกม Life of Bow ครับ
คืนนี้ร้านเกมจะยิงอย่างนี้
ไอ้นักเขียวครับนี่
คนคนมันเยอะจริงๆนะ ไม่น่าเชื่อว่าห้องนี้มันจุคนได้ขนาดนี้
สวยสวยเนี่ยแดง
เยอะจริง
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ